ธุรกิจเกี่ยวกับการปล่อยเช่าที่พักทำมา ห้า ปี รายได้เฉลี่ยประมาณ สองถึงสาม แสน สูงสุดก็คือประมาณ สี่แสนต่อเดือนค่ะ ขอยกตัวอย่างเป็นห้องแรกทำเลมันดีมาก เช่าอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย เท่านั้น ไปคุยกับคุณลุงเจ้าของอพาร์ตเมนต์ขอปล่อยเช่า Air bnb เราก็เลยเริ่มไป renovate แล้วก็ตกแต่ง ก็ทำครัวใหม่ เปลี่ยนหน้าต่าง ทาสีให้สภาพห้องมันดูใหม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปล่อยเช่าเดือนแรกเนี่ยเราจะได้ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ช่วง peak ที่สุดเนี่ยก็จะได้ สามหมื่น กว่าบาท ต่อเดือนค่ะ เฉพาะแค่หนึ่งห้องเท่านั้น ตอนนี้นะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับการปล่อยเช่าที่พักค่ะ โดยจะเน้นการเช่าช่วงมา หรือว่า rent to rent นั่นเอง ง่ายๆเลย ไปเช่าจากเจ้าของเขามา เอามา renovate ตกแต่ง แล้วก็เอามาปล่อยเช่าอีกหนึ่งทีสำหรับขั้นตอนของการทำงานนะคะ ใน part แรกเนี่ยต้องไปหาทรัพย์ก่อน เพื่อที่จะเอามาทำปล่อยเช่า ต้องเข้าสามเงื่อนไขด้วยกัน คือหนึ่งนะคะทำเลต้องดี สอง ราคาค่าเช่าจากเจ้าของเนี่ยต้องได้ราคาค่อนข้างถูก สาม เจ้าของที่ปล่อยเช่านะคะ จะต้องคุยกันรู้เรื่องไม่มาอะไรกับเราทีหลัง เพราะว่าเราจะต้องมีขั้นตอนในการ renovate แล้วก็ตกแต่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเจอเจ้าของที่แบบว่า tricky นิดนึง เห็นแบบอุ๊ยทุกอย่างมาใหม่หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีความแบบเอออยากได้คืนอ่ะเปลี่ยนสัญญงสัญญาเราอะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวพี่ปุ้ยจะพาไป room tour ห้องที่ปุ้ยทำการปล่อยเช่าใน Airbnb ตัวนี้จะเป็น sofa bed สามารถดึงออกมาได้แล้วก็นอนได้อีก สอง คนเลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนอน อันนี้พี่ปุ้ยใช้ขนาด หก ฟุตเลยค่ะ ห้องน้ำเนี่ยก็จะมีสุขภัณฑ์เครื่องทำน้ำร้อนน้ำอุ่นเนาะแล้วก็มีอ่างมีล้างมือ แก้วน้ำต่างๆนะคะ และที่สำคัญนี่เรามีเครื่องซักผ้าให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
หลังจากที่เราได้บ้านเช่ามาเรียบร้อย ช่องทางหลักๆ ก็จะปล่อยเช่าผ่านแพลตฟอร์มของ Airbnb ก็จะมีแพลตฟอร์มอื่นด้วย เช่น Booking อ่า Agoda แต่ว่าลูกค้าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยจะมาจาก Airbnb ค่ะ ถ้าเป็นห้องอพาร์ตเมนต์นะคะ ตอนนี้มีประมาณ หก ยูนิต แล้วก็มีบังกะโลประมาณ ห้า ยูนิต แล้วก็มีบ้านที่เป็นหลังเลยนะคะ ประมาณ สอง ยูนิต ก็รายได้เฉลี่ยประมาณ สองถึงสาม แสน ถ้าเป็น peak season เนี่ย สูงสุดก็คือประมาณ สี่แสนต่อเดือนค่ะ กลุ่มลูกค้าของพี่ปุ้ยนะคะ ต้องบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต่างชาติ อาจจะด้วยพื้นที่เกาะเนาะ ราคาค่าครองชีพ ค่าเดินทางมันค่อนข้างจะสูงนิดนึง กลุ่มต่างชาติก็เลยเป็นตลาด target แล้วก็กลุ่มใหญ่ที่สุดของที่พักของพี่ปุ้ยเลยค่ะ ถ้าพูดถึงว่าประเทศไหนเยอะที่สุดก็จะเป็นแถวรัสเซีย ลูกค้ารัสเซียเยอะมาก ด้วย character ของตัวแพลตฟอร์มของ Airbnb เนี่ย เจ้าของที่พักส่วนมากเลยเนี่ย ก็จะมีการใกล้ชิดกับลูกค้า เพราะฉะนั้นอันนี้คือความแตกต่างจากโรงแรมแน่นอน กลุ่มลูกค้าต้องการมาสัมผัสชีวิตความเป็น local ก็คือเราอยู่กันในบ้านเลย ลูกค้าที่มาพักกับพี่ปุ้ยเนี่ย ส่วนมากถ้าเกิดว่าอยู่เกินหนึ่งเดือน จะกลายเป็นเพื่อนกันโดยปริยายไปเลย ตอนเช้าก็จะชวนลูกค้ามากินข้าวด้วยกัน หรือบางทีก็จะชวนลูกค้ามาดินเนอร์ด้วยกัน เฮฮาปาร์ตี้กันไป อาจจะเป็นจุดนี้ค่ะที่ทำให้แตกต่างกับกลุ่ม target ของโรงแรมค่ะ ตอนนั้นเนี่ยพี่ปุ้ยไปเป็นแลกเปลี่ยนพี่เลี้ยงเด็กอยู่ที่อเมริกา มีพี่ท่านหนึ่งนะคะเขาทำ Airbnb แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบเนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจจัง ฉันกลับเมืองไทยเอออยากทำแบบนี้บ้างจัง ก็เลยศึกษามาเรื่อยๆ ห้องแรกที่ทำ Airbnb นะคะ เรารู้สึกว่าเอ้ยอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่เนี่ยทำเลมันดีมาก มันเดินไปหาดก็ได้ข้างหน้ามีทั้งตลาดคือแบบของกินเยอะมาก ค่าเช่าก็ถูกมาก ตอนนั้นเช่าอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย เท่านั้น ก็เลยตัดสินใจไปคุยกับคุณลุงเจ้าของอพาร์ตเมนต์ลุงก็โอเค เพราะว่าแบบเราเช่ากับเขามานาน เราก็เลยเริ่มไป renovate แล้วก็ตกแต่งก้อนแรกที่เราเริ่มลงทุนไปก็คือแสนห้าก็ทำครัวใหม่เปลี่ยนหน้าต่างยาแนวทาสี เปลี่ยนสุขภัณฑ์ต่างๆ ก็คือให้สภาพห้องมันดูใหม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วงที่เราปล่อยเช่าเดือนแรกเนี่ยเราจะได้ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ช่วง peak ที่สุดเนี่ยก็จะได้ สามหมื่น กว่าบาท ต่อเดือนค่ะ เฉพาะแค่หนึ่งห้องเท่านั้น เงินที่เราลงทุนไปแสนห้าเนี่ยมันสามารถได้คืนมาภายใน หก เดือน แล้วก็เริ่มมาขยายเป็นสเกลใหญ่ขึ้น ก็จะเป็นบังกะโลหลังเล็กๆ เริ่มไปคุยกับเจ้าของหนูขอเช่าเป็นรายปีเลยได้ไหม แล้วหนูเอามาบริหารจัดการเอง ก็จะเริ่ม step เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอ้โหมีค่ะ โดนช่างโกงก็เจอ อันนี้เป็นบ้านที่เราไปกู้ธนาคารมา แล้วก็กำลังหาช่างเข้ามา renovate ตกแต่ง ด้วยความที่โชคร้ายไปเจอช่างที่ไม่ดี กินระยะเวลาเราไป แล้วก็ overcharge ในเรื่องของค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ของลูกค้า บางทีลูกค้าอาจจะแบบต้องการเอานู่นเอานี่ หาช้อนไม่เจอหามีดไม่เจอก็โทรหาเราอะไรอย่างเงี้ย คือต้องต้องเข้าใจ logic ของการทำธุรกิจตรงนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าเราปรับ mindset ตรงนี้ได้อะค่ะพี่ปุ้ยมองว่าเราจะสนุกกับมัน แต่ต้องบอกว่าตั้งแต่พี่ปุ้ยทำมาเนี่ยส่วนมากประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าน่ารักหมดเลย และสำหรับใครนะคะ อยากจะเริ่มต้นในการทำบ้านเช่า หรือว่าที่พักปล่อยเช่านะคะ พี่ปุ้ยก็ยังมีคอร์สสอนด้วยนะคะ เข้ามาพูดคุยปรึกษากันได้ก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ TikTok นะคะ YouTube หรือว่าเพจใช้คำว่าปุ้ย Airbnb ได้เลยค่ะ